โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรสมาร์ทไมล์แค่คลิปนี้แบบอยู่กับผมนะ ไอ้ปังไอ้ชั่วไอ้ไหลไอ้ลุมีคนด่าเยอะเกิน เออ กูก็หัวร้อนแล้วเนี่ย เออเดี๋ยวของขึ้นแล้วเนี่ย ต่อยมา อ่ะมาต่อยเปล่าต่อยกล้องแม่งเลย ไม่มีกล้องด้วยคนจนเหี้ย ก็วันนี้ผมก็จะมาบอกว่าไอ้ไม่ใช่เปิดคลิปยังอะโอเคครับก็ต้องกราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับก็วันนี้อยู่กับผมเคโมนี่เอ็มใช่ปังเคโมนี่เอสเอสเช่นเคยก็ในวันนี้พี่ชายเอ็มใช่ละวันนี้ผมก็จะมา เฮิมจะมาบอกว่า คลิปนี้แบบเศร้าอะครับถึงจะทำคลิปเศร้าครับ โอเคครับโอ้คุณเป็นบ้าเลยคุณเป็นเพี้ยนคุณเป็นบ้าเลยวันเนี้ย ก็คลิปนี้ผมก็จะมาบอกว่าผมนะ ผมแบบคิดมาดีแล้วอะครับคนดูว่า <coughs> คิดมาดีแล้วบอกว่าแบบผมอะ จะเออผมว่าจะจะเลิกแฮกแล้วนะครับ เพราะว่าแบบมีคนเม้นแบบ พี่จะแฮกไปทำไมครับ มันดีเออไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนะพี่มึงจะแฮกไปทำไม มันสังคมใช่ไงมันแย่เหี้ยมึงเป็นอะไรมันมาเลยจะได้ เออมันเป็นด่าผมแล้วครับผมก็ ผมก็ตัดสินใจแล้วว่าคอนเทนต์นี้มันไม่ดีจริงนะครับ เหี้ยต่อยด้วย ก็คอนเทนต์นี้มันไม่ดีจริงนะครับคนดูแบบมัน มันไม่ดีต่อสังคมเกมครับผมก็คิดได้แล้วว่า ผมว่าจะเลิกแฮกรหัสแล้วครับแต่ผมไม่จะไม่เลิกทำคลิปหรอก ผมจะเลิกแฮกรหัส Free Fire ทำคลิปแนวแฮกนะครับ มันไม่ดีเพราะว่าช่องไม่ใช่ละคลิปอันนั้นบินไปแล้วคลิปบินไปแล้วหนึ่งคลิป เออละเมิดการชุมชนอะไรไม่รู้คนอื่นไม่โดนผมนี่โดนเฉยเลยเออผมจะว่าจะทำจะเลิกแล้ว เออผมเสี่ยงมากเลยมันอันตรายเกินนะครับคุณดูมันแบบ มันเหมือนระเบิด อาร์ พี จี อะไรสักอย่างแล้วเออกูมั่วไปเร็วกูบ้าไปเร็วคุณดูเออแค่นี้แหละก็ไม่มีอะไรมากผมบอกว่าจะมาบอกว่าจะเลิก แฮกรหัสนะครับคนดูก็ประมาณนี้ละกันบ๊ายบายเออไม่มีอะไรมากคลิปบินแล้ว โอเคประมาณนี้ละกันบ๊ายบายคนดูก็ ขอบคุณมากที่ ชมคลิปไร้สาระจนจบนะครับบ๊ายบาย